คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณที่แอดมินนำมาฝากคลิปนี้เป็นสูตรเลขเด่นบนชนสองสูตรค่ะ เป็นสูตรท้าชน ยี่สิบสาม งวดในชุดที่สอง สูตรนี้เดินต่อมาจากงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเลขเด่นเราคำนวณได้เลขหกและเลขหนึ่ง ผลการออกรางวัล สามตัวออก สามเก้าหนึ่ง มันก็เข้ามาที่เลขหนึ่งหลักหน่วยนะคะ มันมีเลขหกชนกันอยู่สองสูตรและเลขหนึ่งชนกันอยู่สองสูตร มันก็เด่นที่เลขหกและเลขหนึ่ง แล้วเลขหนึ่งก็สามารถ ไปต่อได้ ทีนี้เราก็จะมาคำนวณสูตรนี้กันต่อสำหรับสูตรเด่นบนชนสองสูตรนะคะ ท้าชน ยี่สิบสาม งวด ในสูตรนี้ จะเริ่มเดินตั้งแต่งวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมหกสองเป็นงวดแรก ถ้าใครมีเวลาก็ลองไป คำนวณย้อนหลังดูนะคะ สถิติ ยี่สิบสาม งวดเดินมาแล้ว ยี่สิบสาม งวด สูตรที่หนึ่งจะใช้หลักแสนบวกกันสามครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกสองบวกสามบวกสองบวกสองและสูตรที่สองจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยสองครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งค่ะ สูตรที่หนึ่งแอดมินจะขีดเส้นสีแดง และสูตรที่สองจะขีดเส้นสีฟ้าเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งเส้นสีแดง ห้าบวกกันสามครั้ง ห้าบวกห้าบวกห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า สิบห้านำเฉพาะเลขห้าตัวท้ายมาบวกเลขคงที่ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ ได้เลขเด่น ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ สูตรที่สองเส้นสีฟ้า ห้าบวกห้าบวกสามบวกสาม ห้าบวกห้าบวกสามบวกสาม ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกสามได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกนำเฉพาะเลขหกมาบวก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ทั้งสองสูตรนี้มีเลขเด่นที่ชนกันทั้งสองสูตรคือเลขห้า เลขเจ็ด และเลขสี่ ทั้งสองสูตรนี้ชนกันที่เลขห้า เลขเจ็ด และเลขสี่นะคะ เป็นเลขเด่นบนชนในงวดวันที่ สิบหก สิงหา หกสาม มีเลขไหนโดนใจเพื่อนๆบ้าง เพื่อนๆก็ ลองคอมเมนต์มาบอกนะคะ สำหรับสูตรเลขเด่นบนชน อันนี้จะเป็นสูตรชนสองสูตร ยี่สิบสาม งวด ถ้าเกิดว่าแอดมินลองนำมาชนกับสูตรที่ลงไปแล้วก็คือเลขเด่นบนชนสองสูตร ยี่สิบ งวดลองมาดูว่าเลขไหนที่มันชนกันมากกว่าสองงวด อ่ะเราลองมาดูนะคะ ตัวแรกเลย เลข เลขแรกที่ชนกันมากกว่าสองงวดนะคะ อ่าเริ่มจากเลขศูนย์นะ ในสูตรที่หนึ่งในชุดที่หนึ่งเลขศูนย์จะมีหนึ่งตัวสองตัว และสูตรที่สามก็จะมีเลขศูนย์เพิ่มมาหนึ่งตัว อ่า เราก็จะเก็บเลขศูนย์ไว้ก่อน อ่านี้เราก็จะเก็บเลขศูนย์ไว้ เป็นเลขเด่นก่อน เพราะว่ามันชนกันทั้งสามสูตร ต่อไป เลขหนึ่งไม่มี เลขสองถ้าเลขสองก็จะชนกันสองสูตรนะคะ เลขสองชนกันสองสูตร เลขสาม เลขสามชนกันสองสูตร เลขสี่ เลขสี่ก็ชนกันคู่นี้สองสูตรยี่สิบสามงวด อ่ามันเป็นสูตรที่เข้าอยู่แล้วเราก็เก็บเลขสี่ไว้ก่อน เลขห้า เลขห้าชนกันสามสูตรอันนี้สูตรที่หนึ่ง นี่สูตรที่สองสูตรที่สามอ่ะเก็บเลขห้าไว้ เลขหกชนกันสองสูตรแต่มันเป็นคนละชุด เลขเจ็ดชนกันสามสูตร อ่ะเก็บเลขเจ็ดไว้ เลขแปดมีตัวเดียวเลขเก้า เลขเก้าจะชนกันสองสูตรแต่ว่าจะชนในชุด ชุดที่หนึ่ง ก็จะมีสำหรับชุดนี้ที่น่าสนใจ อ้าวก็ทั้งสามตัวเลยห้าเจ็ดสี่ตัดไม่ลงเพราะว่ามันชนกันทั้งสามสูตรทั้งสามเลขเลยค่ะ เลขห้าชนกันสามสูตรเลขเจ็ดชนกันสามสูตร อ้าวและเลขสี่เลขสี่เป็นตัวรอง เลขสี่ชนกันสองสูตรอ่ะก็จะมี เลขเด่นที่ชนกันสามสูตรก็อยู่ที่เลขห้านะ แล้วก็เลขเจ็ด ส่วนเลขสี่เป็นตัวรองชนกันสองสูตรสำหรับสูตรนี้นะคะแล้วก็มีเพิ่มอีกหนึ่งตัวที่ชนกันสามสูตรก็คือเลขศูนย์ อ่ะเพิ่มเลขศูนย์มาให้ตรงนี้อีก อ่ะเผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ ลองเลือกไปพิจารณาเผื่อมันจะชนกับสูตรไหนอีก สำหรับสูตรเด่นสูตรเด่นระยะยาวสิบหน่วยบนยี่สิบงวดที่แอดมินลงไปเลขเด่นมันจะได้เลขสามแปดเก้าศูนย์ สามแปดเก้าศูนย์ถ้ามาชนกับสูตรนี้มันก็จะชนกันที่เลขศูนย์ เลขศูนย์มันก็จะอยู่ที่หลักสิบและหน่วยบนจะเป็นไปได้หรือไม่อ้าว แอดมินก็ลองเขียนไว้ให้เพื่อนๆตรงนี้ไว้พิจารณาดูก่อนนะคะสำหรับเลขศูนย์เนี่ยก็จะเป็นหลัก สิบและหลักหน่วย เน้นที่หลักสิบและหลักหน่วยไปก่อน แล้วถ้าเรามีการคำนวณ สูตรใหม่ๆเพิ่มเดี๋ยวแอดมินก็จะลองเอามาชนให้เพื่อนๆดู สำหรับตัวชนชนเด่นบนล่างระยะยาวสี่ทิศขั้นเทพห้าสิบงวดเลขเด่นที่ชนก็จะชนที่เลขสี่ ห้า เก้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง มันก็จะเด่นขึ้นมาที่เลขสี่และเลขห้า สำหรับชุดนี้เลขสี่กับเลขห้าเนี่ยจะมาบนหรือไม่เพราะว่า เลขเด่นบนท้าชนของเรามันก็เด่นที่เลขห้ากับเลขสี่มันจะมาชนกับสูตรเด่นบนล่างขั้นเทพที่เลขสี่และเลขห้าเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะอันนี้ว่าคู่นี้ มันจะเข้าบนหรือไม่ นะคะอันนี้เราก็ดอกจันไว้ก่อนเนาะเผื่อ ว่ามันจะมาเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีสำหรับสูตรอื่นๆที่นำมาลงก็ลองมาชนกันดู ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มา มาพูดคุยกันมาให้ความคิดเห็นกันนะคะใครชอบเลขไหนเลขไหนจะมา เพื่อนๆก็ลองมาแชร์ความคิดกันก็จะได้รวยรวยรวยปังปังปังไปพร้อมๆกันนะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางที่นำสูตรที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้รับชมและพิจารณานะคะ ก็หวังว่าสูตรที่นำมาฝากให้เพื่อนๆ และแนวทางต่างๆเพื่อนๆก็จะนำไปต่อยอดได้เนาะ สำหรับวันนี้ แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้สมาชิกที่ดูช่องนี้เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีค่ะ